เนื้อหาบทที่หนึ่งนะครับ เรื่องของเซต สัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้ในเซตนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ย A B C เนี่ยแทนเซต A B C อันนี้เราต้องรู้นะครับ สัญลักษณ์ A ใหญ่อย่างนี้ B ใหญ่ C ใหญ่ อย่างนี้แทนเซต A B C นะครับ ซึ่งเซตนะครับแทนเซต A B C นี่คือสัญลักษณ์เราต้องรู้ก่อน ตัวพิมพ์ใหญ่แทนเซต สัญลักษณ์ปีกกาโดยข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างนี้เรียกว่าเซตว่างนะครับ ปีกกาโดยข้างในไม่มีอะไรเลย คือเซตว่างนะครับ สัญลักษณ์กลมๆแล้วมีขีดไขว้นะครับ มีขีดค่อมตรงตรงกลางเนี่ยนะครับ ขวางลงมา ก็แทนเซตว่างเหมือนกัน เพราะเซตว่างหน้าตาเวลาจะเขียนเซตว่างก็มีสองอย่าง ก็คือเขียนปีกกาโดยข้างในไม่มีอะไรเลย กับเขียนกลมๆแล้วก็มีขีดขวางลงมานะครับนะ อย่างนี้เรียกว่าเซตว่าง เครื่องหมายทับเนี่ยนะครับ อย่างนี้เหมือนเครื่องหมายทับ อ่านว่าโดยที่นะครับ อ่านว่าโดยที่เครื่องหมายทับ คือสัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของเซตเราต้องจำได้ก่อน ไม่งั้นเวลาเขาเขียนเซตเราไม่รู้ว่าหมายความว่าอย่างไง สัญลักษณ์ตัว E กับหัวเนี่ยนะครับนะ แทนการเป็นสมาชิกของนะครับ เป็นสมาชิกของ สัญลักษณ์ E กับหัวแล้วก็มีขีดค่อมลงมา แทนไม่เป็นสมาชิกของนะครับ ไม่เป็นสมาชิกของ ก็คือตรงข้ามกับนี้นั่นเอง อันหนึ่งเป็นสมาชิก อีกอันก็ไม่เป็นสมาชิกของ นี่คืออย่างนี้หน้าแรกตรงนี้เนี่ยนะครับ ห้าตัวนี้ต้องจำได้ก่อน A B C ใหญ่เป็นแทนเซตนะครับ สัญลักษณ์ปีกกาข้างในไม่มีอะไรแทนเซตว่าง เครื่องหมายอย่างนี้เครื่องหมายทับแทนอ่านว่าโดยที่ E กับหัวแทนเป็นสมาชิกของ แล้วก็ E กับหัวโดยมีขีดค่อมเรียกว่าไม่เป็นสมาชิกของ ต้องจำก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่ง เครื่องหมายเหมือนเกือกม้าเนี่ยนะครับ แต่ของขวางเนี่ยนะครับ แทนสัญลักษณ์ของการเป็นสับเซตของนะครับ เป็นสับเซตของ ถ้าเผื่อค่อมลงมาก็คือไม่เป็นสับเซตของ สัญลักษณ์ P แล้วก็มีวงเล็บ A อ่านว่า power set ของเซต A power set ของเซต A เนื่องจาก A ใหญ่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่จะเรียกว่าเซต A power set ของเซต A สัญลักษณ์ U ตัวใหญ่นะครับ จะอ่านว่าเอกภพสัมพัทธ์ ซึ่งความหมายของมันแต่ละตัวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ทีละลำดับนะครับ สัญลักษณ์ U นะครับนะเหมือนอย่างนี้เนี่ยนะครับนะเหมือนตัว U เนี่ยนะครับ จะอ่านว่า union นะครับ อ่านว่า union union คืออะไร มันก็เป็นเครื่องหมายของ operation การกระทำ